ใดแลนไวก็ได้ไวแลนซ่าก็ได้ซ่า สั่งก๋วยเตี๋ยวกินเลย
เขาเต็มเต็มๆเขาตัวใดครับคือว่าเขาเต็มเต็ม
เขา 03แล้วให้โค้งสุดท้ายนะให้โยมโค้งสุดท้ายพระกันถึงเหมือนตัวเขาไปถามมึงเนี่ยในบ้าน
03 03อาจารย์ได้มาจากที่ไหนครับ
อยู่ในบ้าน
ฝัน
ฝัน
ผมบ่ได้มาตามโค้งสุดท้ายเนาะ
ฝันเราก็ มีคนโยมว่าอาตมาตายนะอาตมาก็เลยเขียนเลข053ไปเลย
053ไปเลย
สามตัวตัวน่ะ
053นะ
ศูนย์โค้งสุดท้ายนะถือกันเหมือนนึ่งเหมือนนืดเอาโลด
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
กราบนมัสการค่ะ
กราบนมัสการครับพระอาจารย์
การนมัสการครับอาจารย์ครับ
นมัสการคร
เจริญพรัเจริญสุขมากหน้าหลายตาเถอะเนาะมื้อนี้
บ ครับผมเอ้า
มื้อนี้มาเบิดซุ้มครับ
อาจารย์ เริ่มมีชื่อมีเสียงเนาะ เข้าหลายงวดติดต่อกันกับพี่น้องกับที่มาหาหลายตัว
เขาตะเรียกวิ่งที่วังหันนะ
แม่นบ่ครับ
วิ่งไม่มีพลาด
อาจารย์ให้ตัวไหนนะครับ เลขวิ่งตัวไหนงวดที่แล้ว
ก็วิ่งเก้าให้97นี่มันว่า98แม่นบ่
ครับ
หลุดแต้มหนึ่งแต่ว่าเขาวิ่งเต็มเต็ม
บัดนี้งวดวังหันก็มา วิ่งเขาเต็มๆเลยแล้ววังหัน
เขาเต็มเต็มๆเขาตัวใดครับคือว่าเขาเต็มเต็ม
เขา 03แล้วให้โค้งสุดท้ายนะให้โยมโค้งสุดท้ายพระกันถึงเหมือนตัวเขาไปถามมึงเนี่ยในบ้าน
03 03อาจารย์ได้มาจากที่ไหนครับ
อยู่ในบ้าน
ฝัน
ฝัน
ผมบ่ได้มาตามโค้งสุดท้ายเนาะ
ฝันเราก็ มีคนโยมว่าอาตมาตายนะอาตมาก็เลยเขียนเลข053ไปเลย
053ไปเลย
สามตัวตัวน่ะ
053นะ
ศูนย์โค้งสุดท้ายนะถือกันเหมือนนึ่งเหมือนนืดเอาโลด ทางกมศูนย์ทางกมศูนย์ทางคุณก็ถือเพิ่นว่าสิมาหามืออื่นนี่ตัวเพิ่นว่าสิมาทำบุญกับพระอาจารย์
ถือกันเบิดบ้าน ครับ
เพิ่นว่าถือหลายว่าซั่นเด้
งวดหันเขาเรียกความฝันเนาะ
ถือหลายถือหลาย ความฝัน
เขาความฝันสำหรับเลขสูตรก็เขาแต่
วิ่งเก้า
วิ่ง วิ่งก็ไม่เคยผ่านเธอเนาะ
วิ่งโอ้งวดวังหันอาตมาให้วิ่งตัวใดมันออก50ข้างล่างมันออก98เนาะ
ครับ
แม่นบ่มันก็เข้าวิ่งเก้าตัวอาตมาให้97 แม่นบ่มันออก 98กับพิษแต้มหนึ่ง
98 89 89 97 เขาฟัน งวดที่แล้วอาจารย์ให้9 94กับ97เนาะ
94 97
ครับเน้นไปที่97
97ออก98
มันออก 98 89
ออก 98
แต่ว่าเลขวิ่งเข้า
ไม่เคยพลาดผู้ใดสิวิ่งวิ่งได้
ตัว
ครับผม
สายวิ่งเบิ่งเด้อทางภาคใต้ ฟังเด้อได้ออกคลิปเราเด้อบัดนี้อยู่ทางภาคใต้
มีคนโทรมาถามคือบ่เห็นคลิปปะติ
คือว่าเห็นคลิปว่าซั่นเด้อยู่ภาคใต้
บ่ได้เบิ่งบ่ถึงบ่เห็น
งวดนี้ให้เอาจดเด้อบัดนี้
เดี๋ยวครับผม
จดเอา
กำลังเอาไปหากระดาษอยู่ครับแป๊บนึง แป๊บนึงอาจารย์เด้อผมไปหากระดาษก่อน
เขียนเอา วายเป่าเรียนเป่ามาเด้อ
ครับครับครับหาแป๊บเดียว
โอ้เรียนเสียงดัง
เอากระดาษมา
ตุบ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 วะ
FC ไปหากระดานกัน FC กำลังวิ่งไป
หากระดาษเด้อ
FC ก็เตรียมกระดาษมาเขียนพร้อมๆกัน
ครับ
เตรียมกระดาษปากกาบ่ให้หลายหางดอก
ก็ได้ครับ
ของอาจารย์มาหลายอยู่แล้วเนาะ
มัน ค่อยสิได้ ซื้อ หลายๆได้นะบ่ได้ต้องลงทุนหลาย
ถือก็ถือไว้
แล้วก็เลขตัวนี้ บ่คิดว่าบ่ได้เข้าโครงการผู้ละครึ่งดอกเลขตัวนี้
โอ้
เออ
งวดนี้บ่ได้เขาคนละเครื่องแค่
แม่นบ่เข้าคนละ
บ่ได้เขาคนละครึ่ง
เอาคนละ
ครึ่ง
เอาเต็มๆมาครับอาจารย์
ครึ่งแท้อ๋อเต็มเลยบอก
นี่ล่ะเข้าแท้
นี่อันงวดที่แล้วนี่
แต่งวดที่แล้วสถิติ
โอ
นี่สมิสติเก่า
้
อันตัวเก่านี่
อยู่นี่สติเก่าคนนี้
เก้าเจ็ดเนาะ
วิ่งเก้านี่อาจารย์ให้ 95 94 97
วิ่งรูด 9
เก้าซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีเก้าอาตมาก็บอก
ว่าซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีเก้า นี่คือของงวดที่แล้ว
ของงวดที่แล้ว
ของงวดที่แล้วเอา
หลักฐานที่
หลักฐานครับ
หลักฐานเอาให้พี่น้องเบิ่งก่อนเนี่
แหน่ผิดแต้มหนึงเนาะ
ย
ครับ
แม่นบ่
โอ้หลักฐานเลย
เบิ่งคักๆนี่งวดที่แล้วงวดที่ผ่านมาวิ่งเก้า วิ่งรูดเก้าตัวเดียว อาจารย์ให้97นี่หลุดผิดแต้มหนึ่ง
ไม่เคยลดเลยอาจารย์ไม่เคยลด
บ่หลุดจักเที่ย
แต่เลขวิ่งนี่ไม่มีหลุด
บ่ลดจากเธอเล็กวิ่งไม่ลด
วิ่งเขาตลอดอันนี้อันเก่าเด้อพี่น้องบ่แม่นงวดนี้เด้
วิ่งไม่มีลด
อันเก่างวดที่มานี่ให้
เอางวดต่อไปให้
มาต่อไปเลยกัน
FC เตรียมตัวเขียนพร้อมๆกัน
เตรียมตัวกระดาษไว้ FC
เขียนไปพร้อมๆกัน
เพื่อนทั้งใต้ทั้งไอ้นครศรีสงขลาพุ่น เตรียมปากกาไว้
เพิ่นโทรมาว่าบ่เห็นคลิปบ่ติอาจารย์
เพราะว่าเพิ่นเล่นใต้เลขวิ่งงาแถวหุ่นทั้งหุ่น
โอ้เพิ่นมักเลขวิ่ง
มักเลขวิ่ง
เอาถ้ามักก็บ่มีพลาด
สายวิ่งสายรูด
ครับผมวิ่งตัว
เอาพร้อมกัน
วิ่ง
ไหนนะครับ
หกเด้องวดนี้
วิ่งหก
หก
วิ่งหก
ซื้ออะไรก็ได้มีหกอยู่บ้างนี้
ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีหก
หกนี่ไปทั้งบนทั้งล่างมาครับ
ทั้งบนล่างเลยตัวเนาะ
บนล่างหกเนาะหกเม็ดเดียว
หกบนล่าง
มันออกมาหกนี่มันจังไดก็ได้อยู่แล้วแม่นบ่คันออกล่างยังได้หลายแม่นบ่คันออกบนก็สิลดมาเนี่ย
ครับ ครับ
ไอ้วิ่ง
เต็มลำสะเทียดคือเขา
เมื่อเต็มลำกระเทียดคือเก่าล่ะผู้ใดเห็นคลิปนี้คือผู้โชคดี
งานเดี๋ยว
ล่ะหกจับคู่เด้อบัดนี้63
6 3
6 3
63เอาเขียนไปพร้อม
เขียน
ซ่าครับอาจารย์ครับเพิ่นไป
กันเด้อท่านผู้ชม
เขียน
เขียนซ่าครับนี่
FC เขียน
ครับคนมือคนแข็ง
คนเขียน อย่างงามเด้คนบรรจงเขียน
มันสิบ่ได้ เวลาติอย่าเลี้ยวหลายที่
ให้ตัวใหญ่ๆ
หมอเพิ่นเน้นนะครับให้เพิ่นเน้นๆเขียน
ชัดๆนะเพิ่น เขียนตัวใหญ่ๆชัดๆ
ครับเอา
63กับ62
6 2
3 6
6 2
6 3 6 2
62
นั่นล่ะ
เวลาถ่ายให้ FC เบิ่งเพิ่นจะได้ว่าชัดเจนดีจังซี่นะ
ชัดเจนดี 62อาจารย์ให้สองหางเท่านั้นเด้
คันเขียนตัวน้อยเขียนบ่งามเพิ่นก็ ว่าเห็นบ่ชัด
โอ้
ฮะเอาแค่นี้บ่ครับ
ให้สอง ซ้ำนี้
ครับ
สามตัวบ่มีบ่ครับ
ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีหกงวดนี่รูดหกโลด
รูดหก
รูดหก
วิ่งหกรูดหกเม็ดเดียวบนล่าง
วิ่งหก
จักลานเนาะนี่วิ่งหก
วงกลมนะ
เต็มลำกระเทียดคือเก่าล่ะผู้ใดเห็นคลิปนี้
เต็มแล้วแทดคือเก่านะครับ
ใครเห็นคลิปนี้คือผู้โชคดี
สามตัวได้อาจารย์
สองตัวไปมันถือเถอะคันอยากให้ดีก็มือเรียกออกเด้อฟันให้โป้เลยถือการันตีเลย
สามตัว มือเลขออก
มือเรียกออกนี่
เมื่อเลขออกไงฟันให้โป้เลย
โป้เลยแล้วเอาคือ
แบบงวดเพิ่งหัน
คืองวดว่างหันก็ถือหอดสามตัวตัวทุนแล้ว
เดี๋ยว
โค้งสุดท้ายอาจารย์ให้ 053
โค้งสุดท้ายนะ แม่น053
มือเลขออกนี่ต้องมาตามแต่เช้าแล้ว
มาเอาโลดตะเศร้าจังใดบ่พลาดดอก
FC ยังสิทัน
ให้ ได้คือเก่าถือคือเก่าพุ่มเพิ่นนี่ให้อยู่นะฝันดีอยู่
ภูมิพื้นที่ด้วย
แน่น
อาจารย์มาอยู่วัดนี่จัก
สามงวดนี่เด้งวดที่สามนี่นะมันสิเข้าอีกเด้นี่นะมันปกติมันสิเข้า3-4งวดต่อน่ะนะคือไปอยู่
งวดแล้วครับ สามงวดแล้ว เข้าสามงวดติดแล้ว
วัด หนองสองห้องกันเด้เข้า951
ครับ
3ตัวตรงงวดแรกเลยนะ
ครับ ไปอยู่หันงวดแรกเขา
งวดแรก 951 3
เอาสามตัวแตก
สามตัวแตกคือกัน
ตัวแตกเลยนี่แล้วก็มาเข้า91กับ14นี่สามตัวสามงวดต่อกันเลย มันนี่มันก็เลยบะ
มาอยู่วัดนี่เขามาแล้วงวดแรกที่มาอยู่กับเขาแล้วเนาะ
เข้าแล้วสองงวดหนึ่งงวดที่สามเด้อบัดนี้
ครับเขาแล้วสองงวด ครับ
นี่ล่ะเขาแท้การันตี
เบอร์โทรป่ะ
เขียนเบอร์โทรลงไปเนี่ย
เขียนเบอร์โทรอาจารย์นั่นเนี่ย พี่น้อง
ผู้ร่วมอยากทำบุญกฐินนี่ปีนี้นี่จัดบุญกฐินอยู่มันหาพี่น้องสายบุญเพิ่นอยากมาร่วมบุญกฐินนำ
ค่ะเบอร์โทรค่ะปอ
081โอ้เอิ่นปูซะเถ่าเลย
ลบ
081
อาจารย์อาจารย์พระอาจารย์
ปากคือบ่ค่อยนี่วะ
พระอาจารย์
อาจารย์อาจารย์พระอาจารย์พระอาจารย์
พระอาจารย์
เอิ่นซะเถ่าเลย
เอาเป็นหลวงปู่คอย
ว่า
พอดีรุ่นเดียวกันซ้ำ
ขัง ครับ
081332
081332
8734
8734
สั่งก๋วยเตี๋ยวกินได้รวด
เบอร์ นั่น
สั่งก๋วยเตี๋ยวรอเลย
เลขนี้นะ พระอาจารย์ว่าสั่งก๋วยเตี๋ยวเรา
สายวิ่งเด้สั่งก๋วยเตี๋ยวกินเลย
สาย
สายวิ่งนี่บ่มีพลาด
วิ่งสั่งก๋วยเตี๋ยวรอได้เลย
สั่งก๋วยเตี๋ยวรอเลยหกนะ
การันตี
การันตีได้
สั่งก๋วยเตี๋ยวรอเลย
จ้ะ
จับคู่แค่สองหางพี่น้อง
สองห่างว่าอยากให้ FC ซื้อลงทุนหลายนะถือกระถือแม่นบ่
ครับ
ครับ
ผู้ลังอาจารย์นี่ว้ายให้จังซั่นมันก็ถือเหมือนตีเลข10หางแบบนี้เว้ย
ครับ
รู้สิปู
วานแหเนาะ
อันนี้ของอาจารย์นี่ถ้า
ว่านเห เอาเนียนๆให้เลยเด้นี่
นี่นี่
ครับสองหางนี่ก็
เอาเนียนๆ
เอาไว้กับอาจารย์บนไอ้
ไปกลับ บนล่าง
มันบ่หลาย
นั่นบานี่ใส่
เรียกกันบ่หลายโอ้ตัวหนังสืองามอีหลีอะเนาะ
ตักให้เลย เนียนครับเพิ่นบรรจงเขียนตัว
คือบ่ไปเป็นผู้หุ่นเขียนหนังสืองามปานนี้
ซ่าแน่จักหน่อย
<laughs> มาเป็นหยัง YouTube
สอบมาค่ะ
มาเป็นหยังช่อง YouTube บ่ไปเป็นผู้หุ่น
สอบบ่ได้ครับ
สอบบ่ได้
บ่มีเส้นครับมีแต่เส้น
มีแต่เส้น
<laughs> มีแต่เส้นเส้นบ่มี
มีแต่เส้น
มีแต่เส้นบ่มีเส้นเอาพี่น้องเบิ่งเอาเด้อ
เอาเบิ่งเอาเด้อ FC เอ้ยวิ่ง6นั่นล่ะ บนล่าง การันตี เต็มลำกระเทียดคือเอา
อาจารย์กว้างงวดวันที่16กรกฎาคม2567วิ่งลูด6ตัวเดียว
6ตัวเดียว
บนล่าง
แม่น
จับคู่ มีสองหาง63 62ถ้าพี่น้องมักขึ้นลงก็
คันที่เอาสามตัวน่ะ4 4 6 3
เอาซีใส่บ่ครับ
สี่หกสาม
4 ใส่เด้อหลักร้อย
โอ้ครับ
463
463
463หรือ462นี่สี่บ่อาจารย์
นั่นล่ะเอา4ใส่เอาเขียนเนี่ยคันว่า
ครับผม
4หลักร้อย
เอา เขียนรถก็สั่นเขียนอีก
เนาะค่ะ
ถ้าเพิ่นอยากซื้อสามตัว
ตัวนึง ครับ
เอา4ไปหลักร้อยเป็น4เด้อ
บ่แน่แล้วอาจารย์ห้าแตกสามตัวมาเลยเนาะต้องให้เพิ่นไปน้ำแล้วสามตัว
463
พระอาจารย์บอกสั่งก๋วยเตี๋ยวรอเลย
แมนสั่งก๋วยเตี๋ยวกินถ่ารวด
ใจเองได้
นะ
กันบ่ถือก็ไปจ่ายเองสิ
อ๋อแล้วถึงสามตัวเนาะ
เอาพี่น้อง
สามตัว
เอาเบิ้งเห็นแล้วตัวเลขขยับออกมาจากน้อยน้ำให้เจ้ามือเบิ้ง
บ่เพราะว่าอาจารย์ที่มั่นใจจังไดเพราะว่า มันต้องเข้างวดที่ 3คือเก่า
ทายทำนั้นเพราะว่ามากันหลายช่อง
อีหลีเลขอาตมานะเข้าคือเก่า
ตัวเลขตามนั้นเนาะเพียงแนวทางนะครับ
ผู้ใดเห็นคลิปนี้คือผู้โชคดี
พระอาจารย์ค่ะ
มันเพราะว่าสิอารมณ์ดีก็เพราะว่าเลขมันสิเข้าคือเก่านะ
ค่ะ
ญาติโยมสิได้เฮ แม่มเข้าอีหลีตัว463 462ของอาจารย์กวงก็สิว่าแล้ว
สั่งก๋วยเตี๋ยวรอเลย
เข้าอีหลีตัว สั่งรอเลยเจริญพรมีโชคมีลาภ
ค่ะ สาธุสาธ
สาธ
สาธุสาธุ
ุ
ุ
ุ